แต่ตัวนี้มันพลิกไม่ได้นะ
จับ
อุ้ยกลิ่นไหม้เริ่มมาแล้วกลิ่นไหม้เริ่มมาแล้วว้าว
ข้างกับข้างไม่พูด ไม่ไป
ไส้มันทะลักเกิน มันก็เลยไม่สามารถร่อนได้
เตารีดตัวนี้นี่ มันหมดน้ำเร็วเนาะ
ก็มันเป็นเตารีดไอ้น้ำอะ
เอาตัว
หอมปะ นี่ไข่เจียวสูตรพิเศษ
ช่างมาทำมันจะสายไฟน่าจะดูดไม่ได้
สายไฟข้างในนี้เนาะ
เออเครื่องดูดอากาศ ไอ้ ควัน เครื่องดูดควันมันจะ
ไข่เจียวแม่กับไข่เจียวไปอันไหนจะน่าอร่อยกว่ากัน
แม่กินหมด
เสร็จแล้วครับ นี่คือไข่เจียวของเราเองครับ
กลิ่นไหม้มาก
แม่มันไม่ได้ไหม้แค่กลิ่นมันมาเฉยๆ แต่มันไม่ได้ไหม้นะมันอร่อย อันนี้คือ แกง ใครแกงมาแม่แกงเองเหรอ ฮะ
ร้าน
ซื้อมาเหรอ หืม เรียบร้อย แม่ซักผ้า มาแล้วครับผม อันนี้คือแกงอะไรแม่
แกงเนาะ ก็คิดว่าถ้าใส่เยอะขนาดนี้จะเรียกแกง
แกงอะไรนะ
เปิด
แกงเปิดแกงเปิดคือใส่ทุกอย่าง อันนี้คือไข่เจียว เห็นพริกแล้วเดี๋ยวพริกออกก่อน อันนี้ไข่เจียวแหนมฝีมือปลายไปนะครับ นี่ครับ อร่อย อร่อยมาก นี่แกงเปิดใส่เห็ด ข้าวลงไป อร่อย เสียงหายไปไหนอ่ะ ได้ยินเสียงแบบปะฮัลโหลฮัลโหล 1 2 3 4
ลายเสื้อหนู
ฮะ
เสื้อหนูลวดลายมัน แม่ก็ว่าแต่มันเป็นอะไรติดไปน้องตรงนี้แม่ก็มาแกะอันที่จริงมันไม่เป็นลายเสื้อ แม่ก็ว่าใครมันติดเยอะเสื้อสวยเสื้อหนู
เสื้อวินเทจไง
เป็นติดติดขาวๆเป็นติดจริงๆนะคะ
มันเท่ปะล่ะ
แม่ก็ว่าเสื้อมัน ซักอะไรไม่ออกแม่ก็ว่ามัน
วันนี้เสียงปั๊มน้ำดังมาก แม่บ้านเราใช้น้ำบาดาล
ไม่ก็น้ำประปานี่แหละแต่ว่าต้องใช้ปั๊มดึงน้ำ
ก็อยู่ในบาดาลปะ
ไม่ มันจะน้ำก็อยู่ในแท้งไง เป็นน้ำ
เสียงไม่หายเสียงไม่ตรง29 บาทสตรีมราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวบอกต้นปีครับ เดี๋ยวขอเข้าที่ประชุมอีกนิดนึง จะมาบอกว่าราคาเท่าไหร่
อะไร
ไลฟ์ stream ในบ้านมีน้ำรั่วหรือเปล่าไม่ครับ ซักผ้า แม่ภูมิใจไหมที่มีลูกทำอาหารเก่งขนาดนี้
อันที่จริงอะนะ แม่เนี่ยให้น้องปายทำเยอะกว่านี้อีก
อืม แม่เคยเปิดร้านอาหารให้ด้วย
ใช่จริงๆแล้วน้องปายน่าจะทำได้เยอะกว่านี้
จำไม่ได้ตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็ก
อันนี้ได้นิดเดียวเองที่แม่สอน
ได้แค่เสี้ยว
อยู่ป่าอยู่ดอยไม่ตาย หุงข้าวกินได้
อยู่ป่าอยู่ดอยไม่ตาย เพราะว่า มีอาหารสำเร็จรูป
อาหารสำเร็จรูปก็ไม่มี ไม่เคยเข้าค่าย เข้าค่ายสมัยก่อนๆมีแค่ข้าวสารไป แล้วก็ก่อไฟ
แม่ยังไปเรียนผู้บำเพ็ญประโยชน์นะ
ผู้บำเพ็ญประโยชน์เขาก็ให้เข้าค่าย
ก็เข้าค่ายแบบไม่ได้ไปตกระกำลำบาก
ทุกวันนี้สอนให้สบาย สอนให้สบายเกินไป
แต่ถ้า CNP เขาอ่ะ รับสมัครเชฟก็บอกไปนะไปสมัคร
ไม่ ไม่ผ่าน
เฮ้ย ไปทำกับข้าวเหรอกับเพื่อนเลยนะ
ตอนนี้เมนูได้แล้วประมาณ30เมนู ให้ไปฝึกแล้วก็มาให้กิน ทำแต่อาหารอีสานอย่างเดียว
อร่อย
เหลือแต่น้องตาคนทำไข่กระทะ
แม่งไปก็ทำเป็นไข่กระทะนะ ก็แค่เอาไข่ดาวตอกลงไปแล้วก็อะไรโรยใส่หน้าแค่นั้น ไปแย่ไปยากอะไร
เสื้อสีพี่น้อง พับไหมเสื้อ
อร่อยมากครับ อร่อย อร่อย
เอาหม้อหุงข้าวไปแช่น้ำ
แม่ข้าวไม่หมดหม้อเลย
เอามันเหลือนิดเดียวมันไม่กินให้หมด ไม่อยากกินให้หมด
หมูกินข้าวต้องเยอะ
แม่กินหมด นั่นน่ะ ตัวนี้เดี๋ยวออกแล้วเอาหม้อไปเทศ
สั่งเสื้อ CNP แล้วยังไม่ได้พัสดุเลย น่าจะ ส่งหมดภายในวันที่ 26 27 นี้ครับ เสื้อทุกตัวของทุกชิ้น จะทยอยส่ง ให้ไม่เกินนี้ครับ 26 27 28 อาจจะมีตกหล่นนิดหน่อย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ วันนี้อยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหน วันนี้วันพระใหญ่ ใช่ไหมแม่
เออแม่ไหว้พระแต่เช้า
ฮะ
แม่ไหว้พระแต่เช้า
แม่ไหว้พระตอนเช้าไปแล้ว พี่ขอโคมหนึ่งโคมหนึ่งคืออะไรอ่ะ รถใหม่มาตอนไหนรถใหม่ยังไม่มาครับปีหน้า ต้นเดือนหน้าจะเป็นการขายปฏิทิน สั่งมา ประมาณ 2,000 ชิ้นครับ น่าจะเปิดจองประมาณวันที่ 6 มกราคม เดี๋ยวรอสรุปอีกหนึ่งทีรอแจ้งข่าวสารอีกหนึ่งทีในเพจ CNP Entertainment นะครับ ขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ตรงนี้มันก็ช้ำม่วงแล้ว อยู่ตรงหลังขาตรงนี้ก็ช้ำม่วง นาฬิกาข้างหลังเราเดิน ที่ 11:30 อ้าวเดินช้า20 นาที
เฮ้ยน้องปาย ให้แม่พูดอยู่ในไลฟ์ของน้องปายไหม
พูดว่าอะไรแม่
ไม่แม่ก็เช่าเวลาพูดสักประมาณ10 นาที
เวลาทำอะไร
โอ้แม่ก็มี โครงการของแม่เนาะ
โครงการอะไรอ่ะ
เออนะ หยิบไป ใส่ไหมเสื้อตัวนี้เลย
ถ้าแม่คิดว่าเสื้อตัวไหนนี่ต้องไปใส่แล้วหรอ แม่ก็รีดเลย
มัน
แต่ตอนนี้แม่ต้องไปช่วยต้องไปในการเก็บ เสื้อใน ห้องเสื้อก่อน
ไปทำอะไรจนราวหัก
ราวมันหักมันไม่ได้หักมันหลุดลงไปเลย
เล่นเกินไปจริงๆจะอัดอะไรเยอะแยะ บอกว่าอย่าซื้อก็คืออย่าซื้อ
มีสร้อยข้อมือออกมาอีกไหมมี แต่จะเป็นสร้อยคอก่อนครับ ขอนแก่น อากาศเริ่มหนาวแล้ว เมื่อคืนนอนตั้งแต่ เที่ยงคืนกว่า มากินข้าวไข่เจียวแล้วก็เข้าไปนอน เมื่อคืนนี้หิวแม่ไม่หิวเหรอ
จะหิวได้ไงมาแม่ก็ อาบน้ำ เนี่ยไม่
สงสัยกินข้าวน้อยเกินไป
ก็กินข้าวมาจนท้องจะแตก อะไรนะสุพรรณิกา
ครัวสุพรรณิกา เขามีหลายสาขานะอยู่ที่เชียงใหม่ก็กำลังเปิด
แม่ว่าแล้ว
กระเป๋าแบบเดิมเหรอน่าจะเป็นกระเป๋าแบบใหม่ครับ ขออก54เฮ้ยแม่เรามี ไม่ถึง50ป่ะ เสื้อแต่ละเซ็ตมีขนาดไม่เท่ากันเลยอะแล้วแต่ร้านตัด อย่าเพิ่งนอน ไม่ได้นอนครับเดี๋ยวจะไป ซื้อของจับฉลาก คอนวันที่11มีเพลงใหม่ไหมเดี๋ยวรอรับชมนะครับ ไม่เห็นเธอใส่เสื้อแบรนด์ตัวเองบ้างเลย เราเป็นคนที่เอาเสื้อแบรนด์เรามาใส่เยอะมากๆแต่เวลาเราใส่เสร็จแล้วคราวนี้เราถอดออกส่งไปซัก หรือว่าไปซักแล้วเสื้อตัวนั้นก็หายไปในพริบตาแล้วพอเราใส่เสื้อตัวใหม่ลงไปอีกแล้วเราก็ส่งซักไปอีกแล้วมันก็หายไปในพริบตานอกจากที่เราจะซักเอง อันนี้ก็งงเหมือนกันเสื้อตัวนี้ใส่แล้วหายใส่แล้วหายใส่แล้วหาย
อะไรเอ่ย แบรนด์ตัวเองไม่มีใส่
ก็เสื้อหายอะ แม่เอาไปซักที่ไหนอะ นี่ก็งงเหมือนกันว่าเสื้อมันหายไปไหนกันหมดเนี่ย เสื้อตัว CNP ที่สกรีนตรงกลางที่ไปชอบก็หาย หายไปไหนก็ไม่รู้ จักอยู่คอนโดหรือจักอยู่บ้านหรือเอาส่งซักแล้วเขาไม่ส่งกลับมาคืน หรือว่าแม่ขโมยไปใส่
ไม่อยู่ศรีสะเกษเห็นอยู่สองตัว
ศรีสะเกษทำไมมีสองตัว
ก็ไม่รู้มันอยู่ในตู้ วันนั้นไปเลือกเสื้อผ้า
FC ศรีสะเกษยังมีเลย
อยู่ในตู้ เดี๋ยวก่อน เลือกเสื้อก่อน
เครื่องซักผ้ากินใช่น่าจะเป็นเพราะเครื่องซักผ้า ปั่นไปปั่นมาแล้วมันกินลงไปหรือเปล่า19นี้เจอกันมีนบุรี
นี่ตัวนี้เนี่ยน่าจะ
เจอกันครับ เวลาที่ CNP เขาให้เสื้อใส่มาเขาจะให้มา แบบละตัวแบบละตัวถ้ามันหายก็คือหายเลย ถ้ามันหายหลังจากนั้นก็คือจะเป็นการซื้อใส่แล้ว เพราะว่าเขามีโควต้าให้แค่นั้น
ต้นทุนสูง CNP นะ เสื้อผ้าเป็นต้นทุนสูง แจก
CNP เสื้อผ้าต้นทุนสูงใช่ครับ
ต้นทุนสูง แล้วคราวนี้เพิ่นก็ เวลาเพิ่น สั่งเอามาใส่ คนเดียว5 ตัวหมดไปแล้วต้นทุน แบบนี้แหละถึงใกล้ร้านสูงไม่ได้ เสื้อตัวนี้สวย เสื้อตัวนี้สวยจังเลย ใส่ไหมเสื้อตัวนี้
แผ่นแปะปวด
ก็ไปซื้อเก้าอี้สูงๆมาไว้นั่งนี่ แล้วทำมันจะยางรัดไว้เพื่อ
ยังรัดอะไร
รัดเสื้อ
ไม่รู้
ผูกไว้ แบบนี้ เสื้อ
เราขอตัวไปดีกว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว แม่เอาไปไหนวันเนี้ย
เก็บผ้าตัวเองให้มันเรียบร้อยก่อนเถอะพี่น้อง เสื้อห้องตัวเองนั้น อย่าจะออกมากนอกบ้านน่ะอย่าออกดูแลเสื้อตัวเองมันจะล้มทับคอแล้ว
มันลงไปแล้วเสื้อน่ะ
ดูแลดูแล
ตัวนี้เขียวปื่อเลย
น่ะแม่บอกแล้ว แม่บอกแล้วไง ว่ามันจะไม่ได้หาย
มันเพิ่งค้นพบแผล
ก่อนที่จะกระโดดโลดเต้นก็ไม่ดูดีๆเนาะเวทีน่ะเนาะ
ไม่ต้องไปสร้างเวทีต้องไปใหม่
ต้องดูตรวจสอบดูหน่อยเถอะ
บ๊ายบาย29นี้เจอกัน แม่จะบนแล้ว